ย้ายเข้าที่ร่มแล้วครับ เจอดินทรายใหม่ ในวันที่หนึ่ง <coughs> พฤศจิกายน หกห้านะครับ ก็ ลงดินทรายใหม่ให้พ่อพลายเอกชัย อาบน้ำสดชื่นเลย ให้ทุกคนโชคดี มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองกันในวันนี้นะครับ ทุกอย่างเตรียมความพร้อมไว้ พอสมควรแล้วครับ ท่านมาเราก็มีห้องน้ำ ดูแลนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณผู้ใจบุญนะครับ ที่ร่วมบุญกันหลายท่านนะครับ พี่กุ้ง พี่ตุ๊ก นะครับ เฮียพล แล้วก็ หลวงตาเด่นนะครับ ได้ร่วมบริจาคให้พ่อพลายเอกชัย ซื้อเต็นท์นะครับ ก็มูลค่ารวมทั้งหมดที่จ่ายไปค่าเต็นท์นี้ทั้งเช่าทั้งซื้อก็ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ไว้สำหรับพักช้างอื่นๆในอนาคต เวลาที่เราไถ่ชีวิตช้างมาก็ จะนำมาพักที่นี่ก่อนนะครับ ก็จะไหว้ศาลประกำแล้วก็ ต่อไปที่ศูนย์ช้างช้างทองคำนะครับ เพื่อไป ฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจของช้าง ในลำดับขั้นต่อไปช้างเชือกไหนผอมมีโรคก็จะรักษาให้จนหายนะครับ ให้อยู่ในสภาวะที่พร้อมที่จะ ให้ช้างใช้ชีวิตเป็นช้างจริงๆ ที่สวนช้างช้างทองคำก็มีพื้นที่ ร้อยกว่าไร่มีถนนยาวกว่าสองกิโลเมตรเดินออกกำลังกาย ทุกวันนะครับช้างไม่อยู่ในคอกตลอดเวลาเว้นแต่ ช้างตกมันซึ่ง ผมคิดว่าแม้แต่ทางภาคใต้หรือภาคไหนๆก็พาเดินไม่ได้ยากนะครับช้างตกมันนะครับ ก็กลุ่มขบวนการที่กลุ่มไหนที่ยังไม่หยุดอยู่ก็ ท่านก็ทำต่อไปครับ แต่ถ้าท่านสำนึกได้ก็หยุดซะนะครับ กรรมจะไปหาท่านเนี่ยโดยทางตรงทางอ้อมมีทุกทางครับ ทางตรงก็ทางกฎหมาย ทางอ้อมก็อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพคนรอบข้างคนรอบตัวหรือตัวคุณเองที่ประสบนะครับ เขาเหล่านั้นก็รู้ตัวเองดีอยู่นะครับว่าประสบพบเจอกับวิบากกรรมอะไรอยู่นะครับ ที่ทำกับพ่อพลายเอกชัยครับ บางคนที่สำนึกได้ก็ ก็ขออโหสิให้ แต่ถ้าคนไหนที่ยัง สำนึกไม่ได้ก็ เป็นไปตามกรรมของแต่ละคนนั้น ไม่มีใครใหญ่ไปกว่า ความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าช้างเผือกไม่มีใครใหญ่กว่าสถาบัน พระมหากษัตริย์ไปได้หรอกครับ เราเกิดเป็นคนไทย บนแผ่นดินสยาม ถ้าคุณเป็นชาวสยามเนี่ย คุณต้องรู้ว่าช้างที่มีบุญคุณกับประเทศชาติขนาดไหน ควรจะหวงแหนควรจะปกป้อง บางคนหากินอยู่กับช้างใช้แรงงานช้างก็ยังไม่สำนึกในบุญคุณของช้าง ไม่สำนึกในบุญคุณของช้างเผือกที่มีต่อประเทศไทยมาตั้งแต่โบราณ นะครับ ภูมิใจในการใช้แรงงานช้าง ทั้งๆที่คุณก็เลี้ยงช้างคุณก็ดูออกว่าช้างเป็นแบบไหนนะครับบางคนก็บอกช้างสวยแต่เจ้าของจิตใจสกปรก คนพูดเนี่ยยังไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าสกปรกแค่ไหน ในการกล่าวว่าคนอื่นสกปรก